บ้านเดี่ยว 106 ตารางวา กับบรรยากาศที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร พร้อมเชื่อมต่อเพชรเกษมบางบอน ที่โครงการลัดดารมย์เพชรเกษม 69 จากแบรนด์ Q House หลังนี้อยู่ในโซนบางบอนใกล้กับโรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบอนครับ สามารถเดินทางเชื่อมต่อได้หลายเส้นทาง บนที่ดิน 106 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 264 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ จอดรถในร่มได้ 2 คัน และมีพื้นที่ไว้จัดสวนกว้างมากครับ สามารถตกแต่งบ้านไทยๆหลังนี้ ให้ร่มรื่นได้ตามไอเดียของคุณ รอบตัวบ้านจะมีเฉลียงครับ ซึ่งก็กว้างขนาดที่จัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นให้ใกล้ชิดมุมสวนได้เลย ถือเป็นโซนพักผ่อนที่ทำให้บ้านดูมีสไตล์ขึ้นมาชัดเจนเลยแหละครับ ภายในบ้านก็กว้างมากครับ จากการดีไซน์แล้วสามารถเลือกจัดโซนในการใช้งานได้ง่าย ทั้ง living มุมทานข้าว มุมตั้งตู้โชว์ตกแต่ง ถือว่าครบเครื่องสุดๆ โดยชั้นนี้มีห้องอเนกประสงค์ให้ 1 ห้อง ซึ่งสามารถจัดเป็นห้องนอนก็ยังได้ และห้องครัวที่นี่มีเคาน์เตอร์มาให้แล้วครับ เป็นแบบ L shape สามารถเปิดระบายกลิ่นกับควันได้ ทำครัวไทยหนักๆได้เลยครับ ที่ชั้น 2 จะใช้พื้นไม้ปาเก้ครับ ดูเข้ากับสไตล์ของบ้านมากๆ โดยชั้นนี้มี 3 ห้องนอน ซึ่งขนาดกว้างทุกห้อง จะเป็นห้องนอนแบบส่วนตัวได้สบายๆ ภาพรวมคือบ้านหลังนี้จะให้ความรู้สึกในการอยู่อาศัยที่อบอุ่นแบบไทยๆ มีความ p r i v a t ในจุดที่เหมาะสม และมีมุมให้คอนเน็กกับธรรมชาติ หากสนใจบ้านหลังนี้คอมเมนต์มาได้เลยครับ